สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับหมอเอกกลับมากับอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ยังเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับวันนี้เนี่ยหมอเอกจะมาให้ความรู้นะครับกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการลงทุน นะครับเน้นว่าการลงทุนนะครับการลงทุนในเรื่องของคอนโดมิเนียมครับว่าเราต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับในการที่จะลองดูว่าเนี่ยลงทุนในคอนโดมิเนียมเนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับมีปัจจัยไหนที่เราจะต้องคิดบ้างนะครับในเรื่องของการลงทุนเนาะหมอเอกต้องบอกคร่าวๆก่อนนะครับว่าหมอเอกเนี่ยเป็นนักลงทุนในเรื่องของคอนโดอยู่แล้วนะครับคอนโดมิเนียมนะครับในประเทศไทยต้องบอกว่าที่เชียงใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยหมอเอกจะไม่มีความรู้นะเพราะว่าในสถานที่แต่ละที่เนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งที่เราไม่รู้จักหรือว่าเรารู้จักไม่รู้จักที่แตกต่างกันออกไปแต่หมอเอกจะถนัดที่เชียงใหม่อย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องของที่คอนโดที่เชียงใหม่ต้องบอกว่า based on my experience in เชียงใหม่ก็คือจากประสบการณ์ของหมอเอกเองที่เชียงใหม่ นะครับว่าเราจะต้องดูยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยเราจะต้องดูกันที่เรื่องของราคาคอนโดใช่ไหมครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะลงทุนในคอนโดเนี่ยก็ต้องดูว่าเนี่ยราคาในใจของเราเนี่ยนะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากซื้อนะครับคอนโดที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับบางคนตั้งเป้าไว้ว่า1ล้านบาท2ล้านบาท3ล้านบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณตั้งไปเลยนะครับ1นะครับอย่างที่2เนี่ยคุณซื้อคอนโดมาแล้วนะครับคุณซื้อไว้เพื่ออะไรนะครับหลักๆมี2อย่างครับในเรื่องของการลงทุนของอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะเป็นเรื่องของคอนโดเนี่ยเนาะนะครับสิ่งที่นะครับเราคาดหวังอยู่2อย่างอย่างแรกคือ capital gain นั่นก็คือกำไรส่วนต่างของราคาคอนโดครับกับอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของ rental yield ครับก็คือในเรื่องของอัตราค่าเช่านะครับผลตอบแทนต่อปีนะครับ rental yield เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย rental yield นะครับในปัจจุบันนะครับค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าแบบดีๆหน่อยนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6% อันนี้คือเป็น rental yield นะครับของค่าเช่าคอนโดต่อปีนะครับอย่างที่2คือเราต้องดูตรงนี้นะครับว่าเราจะสามารถที่จะปล่อยเช่าได้เท่าไหร่และเราคาดหวังอะไรจากการซื้อคอนโดนั้นนะครับซื้อมาขายไปหรือว่าจะปล่อยเช่านะครับแต่ส่วนตัวหมอเอกนะหมอเอกจะต้องการทั้งคู่ <laughs> อาจจะดูเป็นคนโลภมากก็คือต้องการทั้งคู่ก็คือต้องการให้ราคาเนี่ยมันขึ้นสูงไปสักนิดนึงแล้วเราค่อยขายก็ได้หรือเราถือยาวๆไปแล้วราคาอสังหาหรือคอนโดตัวนี้มันสูงขึ้นไปมากเราค่อยขายนะครับหรือนะครับในเรื่องของเราระหว่างทางเนี่ยเราก็เก็บในส่วนของค่าเช่าหรือว่า rental yield ไปก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับอันนี้คือในส่วนของ ตัวของ rental yield กับ capital gain นะอันนี้คืออย่างที่ 2 ที่ต้องดูนะครับ อย่างที่3เนี่ยเราซื้อไปแล้วเราคิดว่ามันจะติดมือไหมนะครับทรัพย์ติดมือนี่คือเป็นภาษาของอสังหาเนาะทรัพย์ติดมือคืออะไรนะครับนั่นก็คือเราซื้อแล้วเราปล่อยไม่ได้ เราไม่สามารถทำกำไรหรือไม่สามารถทำประโยชน์กับอสังหานั้นๆได้เขาเรียกว่าทรัพย์ติดมือครับเช่นเหมือนเราเล่นหุ้นเขาเรียกว่าติดดอย นั่นก็คือหมายถึงว่าเราซื้อหุ้นไปแล้ว ราคามันอยู่บนดอยเลย มันแบบมันไม่เราไม่สามารถที่จะทำกำไรจากการที่ซื้อหุ้นตัวนั้นได้เลยนะครับ มันก็เหมือนกันอสังหาเขาจะเรียกว่าทรัพย์ติดมือเราก็ต้องดูว่าซื้อไปแล้วเนี่ยทรัพย์มันจะติดมือไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดูเหมือนกันนะครับ ว่าทรัพย์จะติดมือหรือเปล่าทำไปแล้วเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยมันกำไรเลยตั้งแต่ซื้อไหมนะครับ หรือซื้อไปแล้วเนี่ยว่ามันได้ค่าเช่าไหมหรือมันปล่อยเช่าให้กับคนอื่นได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูเหมือนกันนะครับ อย่างที่ 3 หรือ 4 นะ อย่างถัดไปอ่ะอย่างที่ 3 นะครับ อย่างที่ 3 ที่ 4 ประมาณนี้มั้ง ก็เราก็ต้องไปดูว่านะครับทำเลละแวกที่เราต้องการเนี่ยเป็นทำเลอะไรนะครับ มีอัตราการเช่าสูงไหมนะครับ มีอัตราการขายสูงหรือเปล่าหมอเอกบอก trick นะ อันนี้คือเป็น trick and tips เลยนะครับ ว่าเป็น secret เป็นความลับไปแหละ สมมติว่าถ้าเรานะครับอยากจะได้คอนโดที่ดีเนี่ยคอนโดนั้นนะครับ เวลาเราไปสำรวจดูเนี่ย เราอยากได้คอนโดตึกนี้ เราลองไปถามดูว่า เออ ไปถามนิติดูพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับคอนโดนี้เนี่ยมีห้องเช่า ว่างไหม ถ้าเขาบอกว่าอุ้ยมีหลายห้องให้เลือกเลยน้องอะไรอย่างนี้ มีหลายห้องที่จะขายเลย มีหลายห้องที่จะปล่อยเช่าเลย อันนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อ ไม่แนะนำให้ซื้อเลย เพราะว่า คุณก็จะกลายไปเป็นแมงเม่าเหมือนคนอื่นๆเหมือนกัน เพราะนะครับ คนอื่นเขาก็ขายเหมือนกัน คนอื่นเขาขายเยอะมาก คนอื่นเขาปล่อยเช่าเยอะมาก นั่นคุณก็จะเป็นแบบเป็นแมงเม่าเหมือนคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอกไม่แนะนำนะครับ ถ้าคอนโดไหนนะครับ คุณเข้าไปถามนิติ พี่ครับ พี่คะ มีห้องปล่อยเช่าไหมมีห้องปล่อยขายไหมโอ้ยไม่มีน้องเต็มหมดเลย คอนโดอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือน่าลงทุน เพราะว่ามีนะครับในเรื่องของ เขาเรียกว่าความต้องการสูงมากจนมันเต็มนะครับ ขายก็ไม่ค่อยขาย เช่าก็ไม่ค่อยปล่อยเช่า อันนี้แหละนี่คือหมอเอกชอบคอนโดประเภทนี้มากๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่ข้อถัดไปแล้วกันนะครับ เราต้องดูว่าค่าส่วนกลางเราแบกรับไหวหรือเปล่า ค่าส่วนกลางคอนโดเนี่ยมันถ้าถูกๆก็จะอยู่ที่ 20 ตารางเมตร 20 บาทไม่ผิด 20 บาทต่อตารางเมตรนะครับ หรืออาจจะเป็น 35 บาท 40 บาทต่อตารางเมตรนะครับ คอนโดก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 30 ตารางเมตรอะไรเงี้ยครับ ก็คูณไปสมมติว่าถ้า 20 ตารางเมตร20 บาทต่อตารางเมตรนะครับ คูณกับห้องขนาดห้องคือ 30 ตารางเมตร มันก็จะเสียอยู่ที่เดือนละ 600 อะไรเงี้ยครับ หรือถ้าเป็นคอนโด 40 บาทต่อตารางเมตร คุณก็จะเสียอยู่ที่ 1,200 บาทนี่คือต่อเดือนนะ ต่อเดือนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คุณไหวไหมในการที่คุณจะต้องเสียตรงนี้นะครับ มันจะมีค่าส่วนกลางอยู่ของคอนโด ไม่ว่าจะเป็นคอนโดเก่าคอนโดใหม่คอนโดขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรเงี้ยมันจะมีนิติบุคคลนิติคอนโดอยู่ที่เขาต้อง จัดการหรือว่า manage เรื่องต่างๆ น้ำไฟไม่ไหลหรือลูกบ้านมาติดต่อมาร้องเรียนมาอะไรเงี้ยก็จะมีนิติอยู่ ซึ่งเราก็ต้องเสียค่าส่วนกลาง นะครับ เดือนละ 20 บาทถึง 40 บาท โดยประมาณต่อ 1 ตารางเมตร เราโอเคหรือเปล่านะครับ อย่างข้อถัดไปนะครับก็คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่าบริเวณตรงรอบๆเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกไหมเพราะคอนโดอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่คอนโดจะอยู่ในเมือง นะครับพอคอนโดอยู่ในเมืองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือความอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้หรือเปล่าใกล้เซเว่นไหมเดินไปทำงานได้หรือเปล่านะครับอยู่ใจกลางเมืองมากพอหรือเปล่า ต้องนั่งรถเมล์นั่งรถ แดงทับเชียงใหม่เนาะก็นั่งรถแดงต้องนั่งแกร็บนั่งในส่วนของ ไรเดอร์อะไรต่างๆ ไปหรือเปล่า มันมีความสะดวกสบายไหมหรือไม่จำเป็นต้องนั่งเดินไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงเซเว่นละ3นาทีถึงมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยคุณก็ต้องดูว่า คุณซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์กับลูกค้าคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณก็ต้องดูใช่ไหมครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยในส่วนของการตกแต่งอะไรต่างๆ หรือว่าการที่จะ maintenance ในกรณีที่คอนโดมันเสื่อมไป มีการปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยคุณมีเงินสำรองตรงนี้หรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณก็ต้องคิด แล้วก็ข้อถัดไปเลย อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าคุณจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่อง หรือว่าอาจจะมี low liquidity หรือความคล่องตัวที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ เช่น ถ้าคุณจะขายหุ้น คุณจะขายทอง คุณขายได้เลย ภายในวันนั้นนะคุณก็ขายได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นคอนโดเป็นอสังหาริมทรัพย์ มันจะใช้ระยะเวลานะครับ อาจจะเป็นหลักวัน หลักสัปดาห์ หรือหลักเดือน หรือหลักปีก็ได้ คุณก็ต้องดูว่าเงินตัวนี้เป็นเงินเย็นพอหรือเปล่า คุณกู้เงินมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ คุณต้องดูนะครับ ถัดไปนะครับ คุณต้องไปดูว่าถ้าคุณ ในกรณีที่คุณไม่ได้ซื้อเงินสดแล้วคุณซื้อ เงินผ่อนก็คือพูดง่ายๆเงินผ่อนคุณกู้แบงก์หรือว่าขอสินเชื่อ คุณก็ต้องไปดูว่าคุณผ่อนต่อเดือนไหวไหมในกรณีที่ไม่มีผู้เช่าในเดือนนั้นนะครับ ไม่มีคนช่วยผ่อน คุณมีเงินสำรองในการผ่อนหรือเปล่า คุณต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสัก 3 เดือนหรือสมมติว่าคุณต้องผ่อนแบงก์อยู่เดือนละ10,000 บาท คุณต้องมีเงินสำรองสัก 30,000 บาท เผื่อว่าใน 3 เดือนนั้นไม่มีคนเช่า คุณก็จะได้เอาเงิน 30,000 บาทเนี้ยมาเสียในส่วนของค่าสินเชื่อเองนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอาซื้อสด คุณก็อาจจะต้องมาเสียค่าส่วนกลางในเดือนที่ผู้เช่าไม่ได้เช่า นะครับ ประมาณนี้นี่คุณต้องคิด และข้อสุดท้ายนะครับคุณก็ต้องดูยิวค่าเช่าที่หมอเอกพูดไปต้นคลิปเนาะยิวค่าเช่านั่นคือนะครับก็คือเป็นผลตอบแทนรายปี วิธีการคิดง่าย ๆ คือเช่นนะครับ คุณเอาเงินที่คุณเข้ากระเป๋าของคุณเนี่ยสุทธิต่อเดือนนะครับ เช่น ถ้าคุณปล่อยเช่าคอนโดนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ดีล่ะ อยู่ที่ 7,500 บาท สมมตินะ 7,500 บาทนะครับ แล้วก็คุณเสียค่าส่วนกลางเดือนละ 500 นั่นคือเงินเข้ากระเป๋าคุณเดือนละ 7,000 บาท แล้วคุณเอา 7,000 บาทนะครับ ไปคูณนะครับ กับจำนวนเดือนนะครับ ก็คือ 12 เดือนต่อ 1 ปี เพราะสัญญาเช่าจะอยู่ที่ 1 ปีเนาะ ก็คุณก็เอา 7,000 บาทไปคูณ 12 ได้ 84,000 บาท และไปหารของราคาต้นทุนของคอนโดมา สมมติคุณซื้อมาล้านสองสมมตินะล้านสองคุณก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 7%เป๊ะเลย 7%ต่อปีเนี่ยครับอันนี้คือคุณก็ต้องคิดว่าเออเนี่ยคุณได้ ROI นะครับหรือว่าผลตอบแทนต่อปี 7%ต่อปีเนี่ยเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับคุณโอเคไหมนะครับคุณทำกำไรจากสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยได้สูงกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับนี่คือคุณก็ต้องคิดถึงประเด็นตรงนี้ด้วยเนาะนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับแต่ถ้าหมอเอกลืมหรือว่า miss ข้อมูลบางอย่างไปเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับหรือว่าเสริมหมอเอกได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับในนักลงทุนคอนโดนะครับอันนี้คือ based on นะครับประสบการณ์นะครับของหมอเอกที่หมอเอกก็ลงทุนมาในคอนโดเหมือนกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย